สวัสดีครับ พี่โอ นิติเทพโอเค นิติเทพครับ คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่อง Spy Family Code White หรือชื่อภาษาไทยก็เนี่ยเหมือนกัน Spy Family Code White นะครับ เรื่องนี้เป็นซีรีส์ยอดนิยมในโทรทัศน์ของญี่ปุ่นมาตั้งแต่ สองซีซั่นและก็รวมแล้วที่โออ่านข้อมูลมานะ สามสิบเจ็ด episode แต่ว่าตัวพี่โอเองเพิ่งจะได้ชมหลังจากที่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ไปแล้วนะครับ ตอนนี้พี่โอดูเรื่องนี้ถึง สอง รอบแล้ว ขอบคุณบริษัท Warner Brothers ประเทศไทยที่เชิญไปชมรอบสื่อมวลชนนะครับ วันนั้นจัดชนกับ Bob Marley One Love พี่โอต้องแบ่งครึ่ง <laughs> เป็นอย่างละครึ่งตัวไป แล้วก็วันนั้นไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะครับ เนื่องจากว่าประชาชนที่ Paragon Cineplex แน่นมาก ก็เลยรอที่จะมาทำที่เมเจอร์รัชโยธิน ขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ไว้สำหรับสถานที่ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ Warner สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ Warner เป็นผู้นำเข้าจัดจำหน่ายเรื่องนี้ทำรายได้เป็นอันดับหนึ่งที่ญี่ปุ่นครองอันดับหนึ่งจนถึงสองสัปดาห์นะครับ รายได้ในขณะนี้เท่าที่ตรวจสอบก่อนที่จะมาคุยคลิปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็น หนังที่จัดว่าอยู่ในปีที่แล้วต้องดูตารางอันดับของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ส่วนประเทศไทยเราเพิ่งจะได้ฉายในปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็เข้ามาชนกับหนังแอนิเมะของค่าย Japan Anime Movie อีก สอง เรื่องในสัปดาห์นี้ นั่นก็คือเรื่อง Perfect Blue หนังเก่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่พี่โอเพิ่งจะดูเมื่อสักครู่นี้เอง เกิดใหม่เป็นนางร้าย เลือกทางไหนก็หายนะ ซึ่งสนุกทั้งสามเรื่องนะครับ แต่ว่าถ้าจะดูหนังเพื่อความบันเทิงของครอบครัว ความบันเทิง ตลกสนุกสนานดูแล้วสบายใจดูแล้วเกิดพลังบวกเนี่ย พี่โอก็ขอแนะนำแค่ Spy Family กับอีกเรื่องหนึ่งเกิดใหม่เป็นนางร้ายแค่นั้นก็พอนะครับสำหรับ Perfect Blue นี่พี่โอขอแนะนำสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นนะครับ เด็กๆไม่ควรดู ไม่ใช่ว่าเห็นโปสเตอร์เป็นผู้หญิงแล้วเข้าลงเข้าไปดูอันนี้แย่เลยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจัดให้เรทเท่าไหร่นะครับต้องยังไม่ทันได้ตรวจดู แต่ว่าสัปดาห์นี้มีอนิเมะสามเรื่องก็แนะนำสำหรับเด็กสำหรับผู้ชมของช่องเราสองเรื่องนะครับ Perfect Blue ก็แนะนำสำหรับบางท่านที่เป็นผู้ใหญ่บรรลุนิติภาวะมีวุฒิภาวะแล้วเท่านั้นอ่ะเรามาคุยถึงเรื่องนี้กันต่อ สัปดาห์นี้ก็อนิเมะสามเรื่องรวมๆแล้วตลอดทั้งปีก็เท่ากับว่ามีอนิเมะเข้าฉายในประเทศไทยไปกว่าสิบเรื่องแล้วนะครับ ก็แค่อนิเมะใน เทศกาล ของ Japan Anime Movie ก็เก้าเรื่อง แต่ว่าเขารวม รวม Mask Rider กับ Silent Love ด้วยนะ ก็เท่ากับว่าเขามีเจ็ดเรื่อง แล้วก็จะมีอนิเมะของค่ายต่างๆ รวมทั้งค่าย Warner นี้ด้วย เรื่องนี้เป็นหนังดัง ดังมากๆ คะแนนใน ไอ เอ็ม ดี บี ฉบับซีรีส์นะครับ ได้สูงถึง แปดจุดห้า เต็ม สิบ โดยเฉลี่ย ส่วนคะแนนในฉบับภาพยนตร์เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ โดยประมาณ สำหรับพี่โอผู้ซึ่งดูรอบแรกนั้นไม่ได้ดูซีรีส์มาก่อน ทั้งๆที่น้องแนะนำแล้วว่าจะต้องดูซีรีส์ แต่เนื่องจากว่าเวลาไม่พอหนังเข้าเยอะนะครับ ประเทศไทยช่วง สอง สัปดาห์ ครึ่งเดือนหลังของมีนาคมเนี่ยหนังเข้าสัปดาห์ละ แปดเก้า เรื่อง ทำให้พี่โอดูไม่ทัน แล้วไหนจะหนัง Netflix อะไรอีก แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกนะครับ ก็เท่ากับว่า เวลามันรัดตัวไม่สามารถแบ่งเวลามาดูซีรีส์ก่อนได้ แต่ก็อยากจะบอกทุกคนว่า อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้ไม่ต้องดูซีรีส์มาก่อน แค่รู้คร่าวๆ จากที่น้องๆเพื่อนๆพี่ๆแนะนำเท่านั้นก็รู้เรื่องแล้วนะครับ อย่างพี่โอจะพูดในตอนนี้สำหรับท่านที่ไม่ ได้ดูซีรีส์และได้รับคำเล่าลือว่าเรื่องนี้สนุกและอยากมาดูนี่ เราก็ต้องทำความรู้จักกับตัวละครกันก่อน ตัวละครที่สำคัญมี สี่ ตัว อันนี้น้องอาเนีย อาเนียเป็นเด็กกำพร้า ซึ่งต้องมาอยู่กับครอบครัวที่มีคุณพ่อคนหนึ่ง คุณแม่คนหนึ่ง ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวปลอมๆ เป็นครอบครัวของสายลับ สายลับ คือตัวผู้ชายตัวพระเอกนะครับ นี่เราจะมาให้ดูทีละคนเลย นี่คือตัวพระเอก พระเอกเป็นสายลับมีชื่อว่าลอยนะครับ ก็ชื่อ code name ของเขาคือสนธยา เป็นสายลับ แล้วเขาจะต้องปฏิบัติภารกิจสำคัญที่จะต้องมีครอบครัวเพื่อไปล้วงความลับของผู้ปกครองเด็กคนหนึ่งที่เรียนในโรงเรียนที่ เอ่อโรงเรียนที่หรูหราซึ่งลูกคนรวยเท่านั้นจึงจะเข้าได้ เขาก็เลยจำเป็นต้องมีครอบครัว เขาก็เลยมีครอบครัวปลอมๆประกอบด้วยผู้หญิงคนนี้ ชื่อ อะไรล่ะลืมไปแล้ว นะครับ ก็ ต้องมารับบทภรรยาซึ่งในอาชีพจริงของเธอนั้นเป็นนักฆ่านะครับ แล้วก็ส่วนน้องอาเนียเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าที่มีความสามารถพิเศษเช่นกันทุกเรื่องนี้ทุกคนทั้งครอบครัวมีความสามารถพิเศษทั้งสี่คนนะครับ ก็มีลอย ลอยเป็น spy มีความสามารถเป็นคนช่างสังเกต แล้วก็ตัวผู้หญิงเป็นสายเออเป็นนักฆ่า ซึ่งก็มีความสามารถในศิลปะการต่อสู้ ก็ทั้งคู่ก็มีศิลปะการต่อสู้เหมือนกัน แต่ว่าผู้หญิงจะเก่งกว่าหน่อยนะครับ แต่เรื่องที่แปลกก็คือทั้งสองเนี่ยไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของกันและกัน แต่รู้ว่าถูกขอร้อง ทั้งทุกตัวผู้หญิงเนี่ยรู้ว่าถูกขอร้องให้มาปฏิบัติภารกิจ โดยที่ผู้หญิงก็เข้าใจว่าผู้ชายนั้นเป็นหมอนะครับ แล้วก็อาเนียเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าที่มีพลังวิเศษเป็นเด็กทดลอง สามารถอ่านใจคนได้ เด็กคนนี้ก็จะรู้ว่าพ่อแม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของพ่อแม่ของตัวเอง แล้วก็มีน้องหมา น้องหมาอยู่ทางนี้น้องหมาชื่อบอลนะครับ น้องหมา เป็นสัตว์ทดลองเหมือนกัน มีความสามารถพิเศษคือรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เพราะฉะนั้น เวลาที่น้องหมาเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า น้องอาเนียเขาอ่านความคิดได้ เขาก็เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าตามที่หมาเห็นไปด้วย แต่เขาก็ไม่สามารถบอกพ่อแม่ได้ <laughs> เพราะว่ารู้ว่าพ่อแม่ปิดบังไว้กลัวความแตก แล้วก็ทุกคนมีแอบมีความรักให้กันและกัน ทุกคนแอบที่จะอยากเป็นครอบครัวนะครับ แล้วก็มีภารกิจต่างๆ มีเรื่องสนุกสนานตลอดทั้งซีรีส์ พี่โอยังดูไม่ครบนะ สนุกมากๆ แต่เรื่องนี้เป็นตอนพิเศษก็คือว่าจะต้องไป พักร้อนนะครับ การพักร้อนนี่ก็คือที่จริงแล้วไม่ได้ตั้งใจพักร้อน แต่ตั้งใจที่จะให้ลูกสาวทำคะแนนเพื่อที่จะได้ stellar อะไรอะ stellar มันหมายถึงดาวเนี่ย ดาวห้าแฉกเนี่ย เพื่อที่ถ้ามี stellar ครบ แล้วลูกก็จะได้สิทธิพิเศษให้รับครอบครัวนี้ให้เข้าไปกินเลี้ยง หรูหราของโรงเรียน ซึ่ง ที่นั่นจะมีบุคคลที่พระเอกต้องการตัว ซึ่งเป็นผู้ปกครองของเด็กที่เขาตามเนี่ย ไปอยู่ด้วย เท่ากับว่าภารกิจนี้เป็นภารกิจสำคัญมาก และการที่จะได้ stellar คือคอร์สวิชาทำอาหาร ทั้งหมดก็เลยต้องไปเรียนการทำอาหารทำขนมจากแดนไกลนะครับ ซึ่งมัน มันแบบว่าเรื่องมันไปเรื่อย มันกลับตาลปัตรสนุกมาก มันมันมันมีทั้งความตื่นเต้นผจญภัยตลก ตลกมากๆเลยนะครับ ตลกยิ่งยิ่งตลกญี่ปุ่นเนี่ยเราจะรู้ว่าบางทีเขาเอาเรื่องทุเรศทุเรศทะลึ่งทะลึ่งเนี่ยมาทำเป็นเรื่องตลกได้อย่างกลมกล่อมนะครับ หลายหลายค่ายชอบทำอย่างนี้ ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นแบบว่าเรื่องอุนจิอะนะ แค่เรื่องอุนจิของน้องอาเนียก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตนะครับ แล้วก็มีเรื่อง โจรผู้ร้ายโจรที่ชอบดูดวง นี่พี่โอก็ชอบมากเลย นี่อยู่ตรงนี้ มาแนะนำตัวละครใกล้ๆ สองตัวนี้ครับตลกมาก นี่ชอบเอ่อคนนี้ชอบดูดวง คนนี้เอ่อก็เป็นคู่หูของคนนี้ มี ตัวละครอื่นๆอีกสอดแทรกอยู่เต็มไปหมด นี่ตัวละครตัวนี้พี่โอก็ชอบนะครับ เป็น คนที่แอบรักพระเอกอยู่ แล้วส่วนคนนี้ไอตัวนี้เป็นตัวร้าย นี่พักร้อนต้องรอดเพื่อพิทักษ์โลก ตัวร้ายเนี่ยก็ มันมีบทบาทที่สนุกก็คือตัวร้ายเป็นนักชิมอาหาร เป็นคนที่มีจมูก มีเอ่อเป็นคนที่มีจมูกดีเลิศ สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นอะไร แล้วก็ตัวร้ายนี้สามารถรู้ตัวตนที่แท้จริงของพระเอกได้ พี่โอพูด spoil เยอะเกินไปแล้วนะครับคลิปนี้ ก็เอาเป็นว่าแนะนำให้ดูกัน ให้ได้สนุกคนดูเต็มโรงเลยครับ ทั้งรอบสื่อและรอบปกติเนี่ยคนดูชื่นชอบมาก มีส่งเสียงเชียร์ตัวละครอยู่ตลอดเวลา แล้วเวลาเวลาที่ เขาชอบอะเวลาที่เขาชอบใจเขาก็ <laughs> เขาก็เขาก็แสดง reaction อย่างสนุกนะครับพี่โอ นอกจากจะบันเทิงจากในจอทั้งสองรอบแล้ว พี่โอก็ยังบันเทิงจากสิ่งแวดล้อมข้างนอกด้วยครับ ถือว่าเป็นหนังที่ ทรงคุณค่าพอสมควรพี่โอให้คะแนนเท่าไหร่ดี เอาเป็นว่าความชอบของเรื่องนี้ให้ไป เก้า เต็ม สิบ เลยนะครับ ก็ถ้าพี่โอได้ดูซีรีส์ครบไม่แน่นะ ถ้าพี่โอได้ดูซีรีส์ครบก่อนที่จะดูเรื่องนี้พี่โออาจจะให้ สิบ เต็มก็ได้ เพราะพี่โอว่าในฉบับภาพยนตร์ The Movie เนี่ยมันมีอะไรอะไรมากกว่าฉบับซีรีส์นะครับ ก็ก่อนที่จะจบคลิป เราชมวิวกันเล็กน้อยว่าเขามี standee อะไรบ้าง นี่เรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะนะครับกาฟิล แล้วก็ที่เราจะรอชมในเดือนหน้าก็มี Ghostbuster นะครับสำหรับเรื่องดูนก็ยังคงทำเงินทำรายได้มุ่งสู่ ห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐต่อไปเอาล่ะ เริ่มมีคนเยอะแล้วนะครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ